นี่ก็คือศาลเจ้ากะทู้ นะครับอำเภอกะทู้จังหวัดภูเก็ตนะครับ มีความเป็นมานะครับ เกือบ200 ปีแล้วนะครับสำหรับศาลกะทู้นะครับ นะ ศาลกะทู้นี้นะครับบรรจุในกิจราชกิจจานุเบกษานะครับเป็น ของชาวจีนนะครับประเพณีในเรื่องของประเพณีการกินผักที่เป็นต้นตำรับ ระดับชาติเลยนะครับประกาศในราชกิจจานะครับเกือบความเป็นมาเกือบ200 ปีแล้วนะครับ นะฮะสำหรับศาลเจ้ากะทู้แห่งนี้นะครับศาลกะทู้ ครับ ซึ่งเป็นของชาวจีนนะครับ เชื้อสายจีนนะครับที่เข้ามาครั้งแรกนะครับ แล้วก็ยึดประเพณีวัฒนธรรมนะครับในเรื่องของการกินผักนะครับ
ก็ ดีใจที่ได้เจอลูกๆและคณะครู ทุกๆท่านนะครับ สำหรับ ประเพณีวัฒนธรรมท้องถิ่นเนี่ย เราถือว่าเป็น ชีวิตจิตใจของชาติและบ้านเมือง ชาติใดที่สิ้นแล้วซึ่งวัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่น ก็สิ้นชาติสิ้น เป็นบ่อเกิดประเพณีกินผักของจังหวัดภูเก็ตและของประเทศไทย ตอนนี้อายุได้198 ปีแล้ว อีก2 ปีจะครบ200 ปีจะจัดอย่างยิ่งใหญ่มโหฬารระดับประเทศกัน ว่าเราได้ประกาศได้ว่ากะทู้บ้านเรา มีวัฒนธรรมประเพณีกินผักเป็นมรดกของชาติและครบวาระถึง200 ปีในอีก2 ปีข้างหน้าซึ่งจะต้องเตรียมการกัน ซึ่งประเพณีกินผักเราได้ประกาศลงราชกิจจานุเบกษาในปี 2561 เอาเรามาดูว่าประเพณีทุกองค์ในห้องนี้จะถูกอัญเชิญไปไว้ประทับอยู่ห้องที่2นู้นนะและห้องนี้เป็นห้องประทับ ของหยกอ่อง นะถ้าชาวบ้านก็จะเอาผลไม้มาตั้งผลไม้อย่างที่ครูบอกที่สำคัญต้องมีก็คือสับปะรด กล้วยตั้งบนกระดาษทองด้วยจะตั้งบนพื้นอย่างนี้ไม่ได้หรือบนจานนะฮะแล้วคนที่มาไหว้พระก็จะใช้ธูป3 ดอกตรงนู้นมันมี9 ดอก3 ดอกอยู่ตรงนี้ และนี่3 ดอก และนี่3 ดอกพระต่างๆที่อยู่บนนั้นข้างบนยิ่งสูงเท่าไหร่นั่นเป็นพระโบราณนะก็เป็นเหล่าเอียวบอกเชียร์ดีโลเชียร์สมองฮูเต้กุลนะพูดไปเธอก็อาจจะไม่เข้าใจนะแล้วก็ศึกษารายละเอียดเรื่องพระต่างๆก็จะอยู่ตรงนี้ซึ่งจริงๆแล้วชาวบ้านธรรมดาก็จะมาเดินเล่นอย่างนี้ไม่ได้เธอถือว่าโชคดีได้มาเรียนรู้นะได้ศึกษา เพณีวัฒนธรรมหลังจากไหว้ตรงนี้เสร็จนะตอนนี้ก็มีจุดธูปจุดเทียนก็จุดตรงนี้นะ เทียนก็จุดตรงนี้หรือบางครั้งเขาจุดข้างล่างในวันสำคัญก็อาจจะไม่มาจุดเทียนตรงนี้เพราะอาจจะทำให้เกิดมลพิษนะครับก็พอจุดจากนี้เสร็จเขาก็จะเดินทางมาตรงนี้อ้าวพอจุดตรงนมัสการเราอาจารย์นำทางเดิน เอาหนูล็อกจะไม่ดีเออ
ปัดหัวไปฝั่งนู้น เออนั่นแหละ
ไหนขึ้นไปขึ้นไหนขึ้นไม่ยืนนั่นยืนนี่ยืนอยู่นะ ห้องนี้เป็นห้องที่สองนะครับห้องนี้เราเห็นว่าพระประธานองค์ใหญ่นั้นก็คือพระเหล่าเอีย นะพุทธเตากองและพระต่างๆเนี่ยพระนี้จะมาอยู่ตรงนี้ที่เป็นพระของศาลเจ้า หรือเป็นพระที่ผู้เลื่อมใสศรัทธา นำมาให้เราก็จะมีแต่ก่อนเนี่ยคนแต่งงานหรือเจ้าสาวแต่งงานกระทู้ก็จะมาไหว้พระในอาร์มนี้หมด นะครับไม่แน่นะคุณพ่อคุณแม่เธอแล้วก็เจ้าสาวแต่งงานอะไรเนี่ย ลูกหลานแต่งงานลูกหลานชาวจีนก็จะมาไหว้พระองค์ในห้องนี้พระต่างๆตามนี้นะก็เป็นพระที่ชาวบ้านก็ศรัทธาอย่างนี้พระอย่างนี้เขาเรียกว่ากิมซิน นะและในห้องนี้เรียกว่าต้อนี้ก็คือ ผ้าห่มของพระนะที่ย้อมของพระซึ่งอาจจะเป็นของพระองค์หนึ่งองค์ใดก็จะมาเก็บไว้ในนี้เป็นพระผู้ชายจะมาประทับทรงในห้องนี้ แล้วเดี๋ยวเราเห็นว่ามีพระผู้หญิงและพระผู้ชายพระผู้หญิงเดี๋ยวจะไปอีกห้องนึงพระผู้ชายจะอยู่ห้องนี้และในห้องนี้ก็จะมีชื่อพระชื่ออะไรเนี่ยก็เราก็จะไม่แตะต้องนะครับแล้วก็วันนี้นะก็จะไม่มีใครขึ้นไปได้นอกจากวันทำความสำคัญทำความสะอาดจะมีเจ้าหน้าที่ นะพระอันนี้เป็นที่เรื่องใส่ศรัทธามีคนไหว้มาเป็นร้อยปีแล้ว นะองค์ใหญ่สุดก็คือพระประธานเรียกว่าเหล่าเอียเจอหู้มันโซยนะเอาเดี๋ยวไปห้องนู้นครับส่วนใหญ่หรือว่าลูกศิษย์ของเจ้าแม่หรือพระส่วนใหญ่พระที่ประทับนี้ส่วนใหญ่เป็นพระผู้หญิงหมด นะครับห้องนี้คือแยกให้เห็นว่าพระผู้ชายอยู่อีกตัวหนึ่งตัวก็คือห้องอะนะ แล้วก็พระผู้ชายอยู่ทางด้านโน้นนะพอเสร็จแล้วเวลาเขามาไหว้ก็คือไหว้อันดับสาม นะเราเห็นว่าพระนี่เป็นพระเก่าแก่โบราณของศาลเจ้า นะครับ เสร็จแล้วเราพอไหว้เสร็จนะครับเอาหนูมายืนตรงนี้ ห้องนี้เป็นห้องสุดท้าย ห้องนี้จะปิดทันทีหลังจากกินผักจบ
นี่เป็นห้องเจ้าแม่กวนอิมนะครับเป็นห้องของพระหญิง
เราเดินมาเดินในห้องนี้เป็นที่ประทับของผู้กอง
ที่เป็นหญิงนะครับ ห้องนี้นะครับ
ซึ่งจะมีเจ้าหน้าที่คอยเฝ้าอยู่ตลอดพูดง่ายๆว่าเป็นพระราชวังชั้นในถ้าเปรียบถึงกษัตริย์ก็คือเป็นพระราชวังของกษัตริย์ซึ่งประทับอยู่ข้างใน นะครับเอาหนูเชิญไปข้างนอกเอาจากที่สองมาเลย
ห้องนี้เป็นห้องนะครับอาจารย์บอกว่าห้องนี้เป็นห้องห้ามเข้า นะครับเป็นห้อง พิเศษนะครับ ถ้าพูดง่ายๆก็คือเป็นห้องของ พระราชา นะครับ ไม่สามารถที่เข้าไปได้ ครับ
แล้ว อายุหลายปีเป็นร้อยปีนะครับแล้วเราห้องแรกที่เราจะมากราบไหว้กันหลังจากห้องแรกเราไหว้ที่ กองโปเตแล้วไหว้ตีกองแล้วมาไหว้ห้องนี้ ห้องนี้พอถึงเวลากินเจ พระองค์นี้จะถูกเคลื่อนย้ายไปประทับอยู่ห้องนู้น แล้วจะเป็นห้องประทับของ หยกอ๋องแล้วเราเห็นว่ากระดาษทองหรือกระดาษกิ้งนี่คือตัวกิ้งกับไม่กิ้งก็คือกระดาษทองเป็นใหญ่ ตัว ก็แปลว่าใหญ่ นะผลไม้ต่างๆก็จะมาไว้ตรงนี้
ก็ เป็นต้นตำรับเลยนะครับของชาวภูเก็ตนะครับหรือว่าระดับชาตินะครับศาลเจ้ากะทู้ ครับ ก็จะเป็นประเพณี กินผักนะครับในช่วงนะครับ วันที่ในช่วงเดือน9ขึ้น1ค่ำถึง9ค่ำนะครับต้องเป็นช่วงนี้เท่านั้น นะครับในการที่จะเป็นเทศกาลกินผักนะครับก็จะเป็นประเพณีวัฒนธรรมสืบทอดกันนะครับยาวนานเกือบ200 ปีแล้วนะครับ
นี่ครับ
อันนี้เขาเรียกว่า
อันนี้เตานี่ครับ
เตาเผายันใช่ไหมครับ เตาเผาผ้ายันนะครับ เป็นเตาเผาผ้ายันนะครับเป็นประเพณีเป็นพิธีกรรมอีกอย่างหนึ่งนะครับในการเผาผ้ายัน ก็จะมีโคมไฟนะครับให้จุดนะครับตรงนี้
เกียงตะเกียง
ตะเกียงเนาะตะเกียงไฟจุดตรงนี้แล้วก็
จุดต่อ
เอาเผาอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับแล้วก็พายันเราครับถ้ายันเราอูละอูเขาเรียกว่าอูแต่อยู่ตรงนี้แล้วก็
ครับ อันนี้คืออะไรนะครับพี่อันนี้คืออะไรครับพี่บิ๊ก
อัน นี้คือจุดประทัด คนที่มาบูชาคนที่จะ มาถวายของแล้วก็ประทัดให้ดันถึงฟ้าถึงเทพเจ้าอะไร
โอ้ นั่นประทัดเอาให้ถึงเทพเจ้าเลยตรงนี้ดูนะครับจะเป็น เศษของนะครับประทัดนะครับจุดประทัดเนาะตรงนี้เนาะ ก็จะอยู่บริเวณนี้เลยนะครับประทัดนะครับก็จะเป็นเสาสูงขึ้นไปเลยนะครับ
ในฝั่งนู้นก็ลงงิ้วอันนี้จะเป็นลงงิ้วลงลิเก
นะครับเอาลงงิ้ว
ลงลิเกลงงิ้วลงลิเก
อ๋อตอนนี้เขาเรียกว่าลงงิ้วลงลิเก
อะไรฝั่งนี้ก็จะเป็น โรงครัวอาหารอะไรอาหาร
ครับโรงครัวโรงอาหารตรงนี้เนาะ
ใช่ครับ
อันนี้ตึกใหญ่นะครับ
ส่วนใหญ่นี่คือ
4-5 ชั้นนี่
ห้าชั้น
มีอะไรบ้างพี่บิ๊กตรงนี้
ตอนนี้ยังทำไม่เสร็จดีตอนนี้ก็คือให้พวกม้าทรง อยู่ชั้นสอง
ครับ
พระม้าทรงอยู่ชั้นสองนั่นกัน
อืม
แล้วก็
อืม
ไอ้ชั้นที่สามชั้นสี่นี่คือกำลังปรับปรุงปรับอะไรกันอยู่
อืม
ปีหน้าน่าจะ ปี200 ปีน่าจะ ใกล้เสร็จเพราะ
ครับ
ทำบุญทำอะไร ทำบุญปูนทำบุญ